พรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันหยุดราชการต่อเนื่องกันสามวัน เพราะนั้นเท่าที่ได้ยิน ได้ยินได้ฟังมาก็รู้สึกว่าผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามา ใส่บาตรในวัดป่าบ้านตาดเราแห่งนี้ เยอะแยะ ตามกระแสที่ได้ยินข่าวมา เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวก ของคนที่ ญาติศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาใส่บาตร แล้วมามา ทานอาหารมาอยู่มาอะไรต่ออะไรกัน พรุ่งนี้เราก็จะจัดจัดที่ศาลานอกศาลาหน้าวัด เพราะว่าเป็นสถานที่กว้างขวางขึ้นจะหน่อยนึง ที่จอดรถอะไรก็สะดวกสบาย ที่นั่ง นั่งร่วมบุญกันมันก็ที่กว้างขวางพระเราก็จะได้รับความสะดวกสบายอีกเช่นกันเพราะอาศัยว่าเป็นศาลาที่กว้างขวาง เพราะนั้นยามที่คนเยอะ คนที่มาร่วมงานเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นผิดปกติเราก็จะใช้ที่ศาลานอก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นอันทราบขึ้นว่าช่วงเช้า ในการบิณฑบาตฉันภัตตาหาร เราก็จะจัด ฉันอยู่ที่ศาลานอกศาลาหน้าวัด เพื่อความสะดวกทั้งฝ่ายศรัทธาญาติโยมและคณะพระสงฆ์เรา ส่วนภาคค่ำ ด้วยประเพณีในวันมาฆบูชาอาสาฬหบูชาวิสาขบูชาต่างๆซึ่งเป็นประเพณีของชาวพุทธเราที่ไหนที่ไหนต่างคนต่างก็หลั่งไหลเข้าไปร่วมบุญในวัด ด้วยกันทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเพื่อ ให้ให้เป็นบุญเป็นกุศล สำหรับศรัทธาญาติโยมที่ต้องการเข้ามาร่วมบุญประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลเพราะฉะนั้นในวันมาฆะในวันพรุ่งนี้ ช่วงค่ำทุ่มหนึ่งเราก็จะมีลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรมบูชาพระรัตนตรัยกัน หรือโดยส่วนมากแล้ว ตามวัดต่างๆในวัดป่าเราโดยส่วนมากท่านก็จะอยู่กันทั้งคืนก็มีมาก แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละคน เพราะไม่ไม่ใช่ตั้งเป็นกฎเกณฑ์บังคับกัน แต่โดยส่วนมากแล้วว่าปีหนึ่งปีหนึ่ง มันก็ไม่ได้มีวันมาฆะอาสาฬหะวิสาขะทุกๆวัน ปีหนึ่งก็มีแค่อาสมาฆะครั้งเดียววิสาขะครั้งเดียวอาสาฬหะครั้งเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมีครั้งเดียวครั้งเดียวถ้าเรา ปลูกศรัทธาเพิ่มเติมลงไปในการปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการอยู่อยู่ในสัจชิก เดินจงกรมนั่งภาวนากันทั้งคืนได้ก็นับว่าเป็นบุญกุศลของบุคคลผู้นั้นอย่างยิ่งใหญ่ ครูบาอาจารย์โดยส่วนมากแล้ว ในวันสำคัญอย่างนี้ตามวัดต่างๆท่านก็มักจะอยู่ ตลอดคืนแต่บางแห่งท่านก็อยู่ร่วมกันปฏิบัติร่วมกันในศาลาบางแห่งท่านก็ไม่สะดวกที่จะอยู่ร่วมกันเพราะบางคนก็นั่งไปนั่งนั่งไปก็กวนก่อกอกอกไปก็กวนผู้อื่นไปพร้อม มันก็เลยเลยเป็นเรื่องทำให้รำคาญขึ้นมาเหมือนกันก็เลยเอ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็แยกย้ายกันไปเดินจงกรมแยกย้ายกันไปนั่งภาวนาสะดวกใครสะดวกมัน แต่ละท่านแต่ละคนก็เอาประโยชน์ส่วนตัว เพราะว่าหลักสำคัญในการปฏิบัติมันมันเป็น มันเป็นหลักอัตตาเหียโตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราจะไปอาศัยผู้อื่นมาปฏิบัติแทนเราก็ไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ในภาคเช้าเราก็จะบิณฑบาตฉันจังหันอยู่ถวายภัตตาหารอยู่ศาลานอก แล้วก็ช่วงค่ำ ทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการลงศาลาหน้าในศาลาข้างหน้าวัดอีกเช่นกัน ในการสวดมนต์ไหว้พระ เจริญพุทธมนต์กัน แล้วก็ปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัยอันนี้เป็นกิจกรรมวันสำคัญวัน มาฆบูชาในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีความสะดวก ที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมกันก็เชิญได้ทุกท่านทุกคนก็เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาร่วมกันทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะพวกเราชาวพุทธพวกเราชาววัดป่าพวกเราเป็นศิษย์มีครู เราควรจะน้อมนำเอาความภาคความเพียรที่ครูบาอาจารย์ได้พร่ำสอนบอกกล่าวชี้แนะกับพวกเรามามากมายไกลกอง ครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละคนในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นท่านทุ่มเทลงไปด้วยความภาคความเพียร ท่านไม่ยอมให้ความขี้ค้าน ความขี้เกียจขี้ค้าน หรือความท้อแท้อ่อนแอเข้ามาครอบงำจิตใจของท่าน ในขณะที่ท่านทำความเพียร แม้จะมีทุกขเวทนาจากการทำความเพียรก็ตามเถอะมันก็ต้องชี้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาแล้วก็มีความดับสิ้นไปเป็นธรรมดาแม้ทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้นมาบีบคั้น ทางร่างกายของเราก็ตามเถอะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมาบีบคั้นเราได้ตลอดไปหากมันเกิดขึ้นมาแล้วก็มีดับไปเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมผู้ที่จะมีความเจริญในธรรมในเบื้องต้นก็ต้องอาศัยขันติความอดทนถ้าทำอะไรต่ออะไรก็ทุกสิ่งทุกประการในทางโลกหรือทางธรรมก็ตามถ้าไม่มีพื้นฐานของของขันติความอดทนแล้วทำอะไรก็หาความสำเร็จไม่ได้แม้งานง่ายๆมันก็ไม่สำเร็จเพราะขาดขันติความอดทนนั่นเอง ขันติความอดทนเนี่ยเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้น ที่จะนำพาการประพฤติปฏิบัติของพวกเราให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะถ้าเรามีขันติความอดทนแล้วเราก็มีความภาคความเพียรลงไปได้ทุ่มเทความภาคความเพียรลงไปเมื่อเรามีความภาคความเพียรสม่ำเสมอไอ้ความภาคความเพียรนี่แหละที่จะยกจิตยกใจของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปในการประพฤติปฏิบัติธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมของพวกเราเราอย่าไปยอมให้ความท้อแท้อ่อนแอเข้ามาครอบงำจิตใจของเราเพราะเราอยู่ยังไงก็ตามเดี๋ยวไอ้เวทนามันมีด้วยกันทุกท่านทุกคนหรอกเราลองเราลองอยู่ของเราเฉยๆดูสิเเราไม่ต้องไปภาวนาอยู่เฉยๆเราก็มีเวทนามันไม่มีแบบร่างกายร่างกายทุกร่างกายมันก็มีเวทนาทั้งนั้นแหละแต่เวทนาที่มาครอบงำร่างกายของเราในขณะที่พวกเราปฏิบัติธรรมเพื่อเพื่อความเจริญในธรรมเราก็ต้องยอมรับเวทนาทั้งหลายเหล่านั้น โดยเฉพาะเวทนาก็เป็นหินลับปัญญาให้แก่พวกเราได้อย่างดียิ่งเลยยกเอาเวทนาเข้ามาเป็นเป็นหินลับปัญญาคือมาพิจารณาเวทนาตามหลักสติปัฏฐานสี่ท่านบอกว่าสติปัฏฐานสี่ถ้าหากผู้ใดผู้ใดปฏิบัติ พิจารณาในสติปัฏฐานทั้งสี่อยู่เป็นเนืองนิดแล้วตลอดตลอดวันตลอดคืนไปแล้วท่านบอกมันไม่เนิ่นช้าหรอกเพียงแค่เจ็ดวันก็สามารถที่จะสำเร็จพระอรหันต์ได้ถ้าเจ็ดวันยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ก็อาจเจ็ดสัปดาห์หรืออาจเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเดือนหรืออาจจะเจ็ดปีแต่ก็ไม่เกินเจ็ดชาติอย่างแน่นอนนี่แหละด้วยด้วยความมุ่งมั่นในการพิจารณาสติปัฏฐานทั้งสี่เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานทั้งสี่นี่จึงเป็นธรรมที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับที่จะนำพาผู้ประพฤติปฏิบัติไปสู่ความสำเร็จมรรคสำเร็จผล สติปัฏฐานทั้งสี่มีอะไรล่ะมีกายเวทนาจิตธรรมเราก็พิจารณาแต่ละส่วนแต่ละส่วนตามสภาพความเป็นจริงของมันที่ว่าเราพากันเข้าใจหรือพากันยึดมั่นถือมั่น ในในในทั้งสี่กองนี้แหละกายเวทนาจิตธรรมเราเข้าใจว่ากายนั้นเป็นเวทนาเวทนานั้นเป็นกาย เวทนานั้น เวทนานั้นเป็นจิตจิตเป็นเวทนา จิตเป็นจิตนั้นเป็นเป็นธรรมารมณ์ธรรมารมณ์นั้นเป็นจิตเนี่ยเราเข้าใจว่ามันเป็นก้อนเดียวกันเป็นตัวเดียวกันเหมือนกับเราในขณะนี้แหละเรานั่งอยู่ในศาลาเราก็เข้าใจเข้าใจว่าศาลาเป็นเราเราเป็นศาลาเนี่ยนั่นแหละอันนี้แหละก็ท่านก็ให้แยกแยะให้มาพิจารณาดูศาลานี่ก็เป็นศาลาส่วนหนึ่งเราก็เป็นเราส่วนหนึ่งแต่เรามาอาศัยเกี่ยวเนื่องกับศาลาเท่านั้นแหละศาลาไม่ใช่เราเราไม่ใช่ศาลาถ้าเราเห็นแยกแยะกันออกมาได้อย่างชัดเจนอย่างนี้แล้ว ไม่ว่าส่วนใดก็ตามมันสะเทือนอีกส่วนหนึ่งมันก็ไม่สะเทือนด้วยเช่นเราพิจารณาเห็นกายเป็นกายกายนั้นไม่ใช่เวทนาเวทนาไม่ใช่กายเวทนานั้นเป็นเพียงมาอาศัยกายอยู่เท่านั้นเองถ้าเวทนาเป็นกายกายเป็นเวทนาเมื่อเวทนามันดับไปทำไมกายไม่ไม่ดับไปเล่านี่แหละเป็นข้อพิจารณาได้ หรือจิตคือผู้รู้ที่เหมือนเข้าไปรู้เวทนานั่นน่ะจิตนั้นเป็นเวทนาหรือไม่ หรือเวทนานี้เป็นจิตหรือไม่เวทนาก็เป็นอาการอันหนึ่งอาการระยิบระยับที่มันเกิดเกิดดับดับแต่จิตนั้นมันเป็นเพียงผู้เข้าไปรู้เออเป็นเป็นสักแต่ว่ารู้รู้เวทนามันไม่มีอาการระยิบระยับเออ ดังเช่นอาการของเวทนาแล้วจะว่าเวทนาเป็นเป็นจิตจิตเป็นเวทนาได้อย่างไรหรือธรรมอารมณ์ความยินดีหรือยินร้าย อารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายในขณะที่มันเกิดมาจากความนึกคิดปรุงแต่งที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่จิตยึดจิตยึดไว้จิตสัมผัสเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นจะมาว่า ธรรมอารมณ์อันนี้ ธรรมนี้เป็นเป็นเวทนาหรือเวทนาเป็นธรรมนี้ได้อย่างไรหรือจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตได้อย่างไรเราก็มาพิจารณาเทียบเคียงแต่ละส่วนแต่ละส่วนเราก็พิจารณาให้มันเห็นชัดเจนเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปสงวนรักษามันหรอกเอามันคุยเขี่ยมันเหมือนกับไก่คุยเขี่ยหาอาหารนั่นน่ะเอามันแหลกกระจุยไปอยู่ในปัญญาของเรานั่นแต่ละส่วนแต่ละส่วนคุยเขี่ยเข้าไปกายแล้วก็คุยเขี่ยเข้าไปให้เห็นชัดตามสภาพความเป็นจริงของมันทุกส่วนทุกส่วนที่รวมมาเป็นกายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะแต่ละส่วนแต่ละส่วนมันเป็นอย่างไรเนื้อผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงแต่ละส่วนแต่ละส่วนมันเป็นอย่างไรผมมันก็เป็นผมหนังก็เป็นหนัง ทุกทุกส่วนมันก็ส่วนนั้นก็เป็นส่วนนั้นส่วนนั้นแล้วจะบรรลุจะว่ามันเป็นเวทนาได้อย่างไรทุกพิจารณาดูเวทนาที่มันที่มันแสดงอาการของมันที่ที่เราสัมผัสรับทราบได้ด้วยความรู้สึกของเราในขณะนี้เนี่ยมันมีความระยิบระยับเกิดเกิดดับดับของมันอยู่ตลอดมีความละเอียดอยู่ในตัวของมันแล้วผมมันมีความระยิบระยับอย่างนั้นไหมผมมีความเกิดดับอย่างนั้นไหมหรือเนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงมันมีความระยิบระยับอย่างนั้นไหมกำหนดเทียบเคียงกันไปพิจารณาแต่ละส่วนแต่ละส่วนพิจารณาให้มันเห็นชัดเจนแล้วก็มาเทียบเคียงไม่เห็นมาเทียบเคียงก็ได้เราก็จะแยกแยะมันได้ว่ากายก็เป็นกายเวทนาก็เป็นเวทนาจิตก็เป็นจิตธรรมก็เป็นธรรมเพราะฉะนั้นส่วนใดเกิดขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งมันก็ไม่ไม่หวั่นไหวไปด้วยแม้เวทนาจะไม่ดับไปก็ตามแต่จิตก็ไม่หวั่นไหวกับเวทนาเพราะจิตเป็นเพียงผู้เข้าไปรู้เวทนาเท่านั้นแต่เมื่อจิตไม่แบกเวทนามันจะหนักได้อย่างไรล่ะมันจะเอ่อมันจะเดือดร้อนอะไรเล่าเหมือนกับเราดูไฟนี่แหละเราเห็นไฟเราดูไฟเราก็รู้อยู่ด้วยว่าไฟไฟมันโป๊ะปะโป๊ะปะไปตามเรื่องตามราวมัน เราเองก็ไม่ร้อนไฟเขาก็ไม่ได้ว่าเขาร้อนไฟเขาก็เขาเขาก็เป็นธรรมชาติเป็นเช่นนั้นเองมีลักษณะอาการปุ๊ปะปุ๊ปะเกิดเกิดดับดับเขาไม่ได้ว่าเขาตัวเขาเองก็ร้อนเขาเป็นเช่นนั้นเองเราก็เป็นเพียงผู้เขาไปรู้เวทนารู้ไฟเห็นไฟแต่นั้นเองเราจะไปร้อนอะไรแต่ในขณะที่เราไปจับไฟนั่นแหละไฟมันไม่ได้ว่ามันร้อนนะแต่เราผู้จับไฟนะเราจะเป็นผู้ร้อนเวทนาเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นเวทนาเขาก็เป็นอาการเกิดเกิดดับดับเท่านั้นแหละแต่เราเนี่ยจิตคือผู้เข้าไปยึดเวทนาเนี่ยจิตก็เลยเป็นตัวเวทนาซะเองนี่แหละถ้าหากพวกเราหมั่นพิจารณาคลี่คลายแยกแยะเห็นชัดเจนแล้วเราถอนอุปทานออกมาจิตดีตัวออกมาจากการแบกจากการยึดมั่นถือมั่นในในในส่วนนั้นส่วนนั้นมาจิตเป็นอิสระมาส่วนส่วนใดส่วนใดแสดงความจริงออกมามันก็จริงของเขาอย่างนั้นเนี่ยมันอีกส่วนหนึ่งก็ไม่สะเทือนไม่กระทบกระเทือนไปด้วย เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัตินี่แหละถ้าถ้าพวกเราท่านทั้งหลายพากันมุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติให้มีความต่อเนื่องแล้วความเจริญในธรรมย่อมเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นในในในโอกาสวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาเราถ้าพวกเราเป็นไปได้เราก็น้อมนำมาเอายกเอาเป็นวันปฏิบัติบูชาบูชาพระรัตนตรัยเอาเอาตาของเรานั่นแหละบูชาพระรัตนตรัยโดยการไม่หลับไม่นอนสักคืนหนึ่งดูว่ามันเป็นยังไงเอาขาเรานั่นแหละมาบูชาพระรัตนตรัยด้วยการเดินโยกมเอาตัวของเรานั่นแหละบูชาพระรัตนตรัยด้วยการนั่งภาวนาของพวกเราโดยเอากายของเราทุกส่วนนี่แหละบูชาพระรัตนตรัยด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีทำแต่สิ่งที่ดีเอาเอาเอาวาจาของเรานั่นแหละบูชาพระรัตนตรัยด้วยการพูดข้ออรรถข้อธรรมพูดด้วยปิยวาจาวาจาอันเป็นที่รักของผู้อื่นของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง เราจะไม่พูดให้กระทบกระเทือนจิตใจของผู้อื่นอันนี้เราก็ยกออกมาเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาบูชาพระรัตนตรัยได้ทั้งนั้นแหละทุกส่วนในร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะล้วนแต่ยกเอามาเป็นประดุจดังดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยได้ทั้งนั้นด้วยการเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นน่ะมาทำมาทำสิ่งให้เป็นคุณเป็นเป็นประโยชน์ต่อตนเองและต่อบุคคลผู้อื่นก็นับว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับพวกเราอย่างยิ่งแล้วเมื่อพวกเราน้อมนำเอาหลักธรรมตามที่กล่าวมามาประพฤติปฏิบัติด้วยตัวของเราเองแล้วเชื่อเถอะว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั่นแหละจะนำพาจิตใจของเราก้าวไปสู่ความเจริญความประเสริฐจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ถึงซึ่งมรรคผลนิพพานได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยอย่างไม่เป็นที่สงสัยเลยก็ขอให้ทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเจริญในข้ออรรถข้อธรรมของแต่ละท่านแต่ละคนด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุ